สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดถึงหรือเป็นเพราะจิตสุดท้าย แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมัจฉาเสียงธรรมด้วยนะคะ ตอนที่ลูกสาวบอกว่าจะเอานกแก้วพันธุ์ฟอร์พัสมาเลี้ยงฉันนึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะน่ารักได้ขนาดนี้เนื่องจากเขาไม่ใช่นกแก้วแบบที่เราเคยเห็นเพราะตัวเขาเล็กจิ๋วและมีความยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วสีฟ้าหม่นๆแต่ลูกสาวตั้งชื่อให้ว่าฟ้าใส เธอบอกว่านกพันธุ์นี้มีอายุขัยนานถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีและมีความฉลาดเท่ากับเด็กสี่ขวบถึงแม้ขนาดสมองมันจะเล็กกว่าเมล็ดถั่วเขียวแต่ฟ้าใสพิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่เขามีความรักอันยิ่งใหญ่และสามารถทำให้ทุกคนในบ้านรักเขาได้หมดหัวใจ ภายในเวลาอันแสนสั้น ยังจำได้ว่าวันแรกที่ฟ้าใสมาถึงขนยังขึ้นไม่เต็มตัวเสียด้วยซ้ำแต่เวลาเรายื่นนิ้วไปหาเขาก็เรียนรู้ที่จะก้าวขึ้นมาโดยไม่ต้องสอนเลยพอฉันเกาหัวให้เขาก็ก้มหน้าหมุนคอไปมาอย่างเคลิบเคลิ้มแถมอ้าปากหาวจนเห็นลิ้นกลมๆฉันเดาว่าเขาคงง่วงฉันจึงร้องเพลงกล่อมเบาๆโดยไม่คิดว่าเพลงของลูกฉันจะสามารถกล่อมนกได้ด้วยเพราะหลังจากร้องได้ไม่นานฟ้าใสก็ก้มหน้าลงเรื่อยๆเหมือนคนสับผงกก่อนจะพับคอไปข้างหลังแล้วหลับไปจริงๆพอตื่นก็เหยียดแข้งขาและกางปีกออกเหมือนคนบิดขี้เกียจฉันว่ามันเป็นกิริยาท่าทางที่ดูน่ารักที่สุดและเริ่มตกหลุมรักฟ้าใสทันที พอขนขึ้นเต็มที่เจ้านกน้อยก็บินได้อย่างรวดเร็วโดยมีสามีฉันทำตัวเป็นพ่อนกคอยฝึกหัดหลังจากนั้นเขาก็สามารถบินแข่งกับพ่อนกจำเป็นได้เวลาที่สามีฉันแกล้งวิ่งกลับไปกลับมาฟ้าใสก็ทำตามได้โดยแทบไม่ต้องสอนเช่นเดียวกับการเล่นกับสิ่งของเล็กๆเช่นเศษกระดาษหรือไม้แคะหูซึ่งเขาสามารถเดินไปคาบแล้วเอากลับมาส่งให้สามีฉันได้หลังจากการฝึกเพียง สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น จนแม้แต่คนขายนกที่ลูกสาวโทรไปเล่าให้ฟังยังเอ่ยปากว่าฟ้าใสเรียนรู้ทุกอย่างได้รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากความฉลาดเฉลียวแล้ว ฟ้าใสยังมีความอยากรู้อยากเห็นในทุกเรื่อง ไม่ว่าฉันจะทำอะไร เขาจะต้องคอยสังเกตตลอดเวลาด้วยการเกาะบนศีรษะฉัน และใช้เท้าข้างหน้า เกี่ยวผมไว้ ก่อนจะห้อยหัวลงมาดู โดยเฉพาะตอนฉันแปรงฟัน กินข้าว อาบน้ำ มันน่าทึ่ง ตรงที่เขารู้จักสงสัย และสนใจในสิ่งที่สัตว์ตัวเล็ก เพียงแค่นั้นไม่น่าจะสนใจ เช่น เวลาฉันเปิดก๊อกน้ำเบาๆ เขาจะลงไปยืนในอ่างล้างหน้า แล้วก้มลงดูน้ำที่ไหลลงไปในรู ก่อนจะเงยขึ้นมองที่ก๊อก ก้มๆเงยๆหลายครั้ง เหมือนอยากรู้ว่าน้ำไหลมาจากไหน เวลาได้ยินเสียงกดน้ำในโถส้วม เขาก็จะบินมาเกาะขอบโถ และก้มดูน้ำไหลไปทางไหน แต่อะไรก็ไม่ประหลาดเท่าเขาชอบฟังธรรมะ ฉันรู้เรื่องนี้โดยบังเอิญในวันหนึ่ง เมื่อเขาเล่นซุกซน เที่ยวจิกข้าวของเหมือนเด็กเล็กๆ ฉันจึงพาเขาไปที่เตียง ตั้งใจว่าจะร้องเพลงกล่อมให้หลับไปเหมือนเคย แต่ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงพระเทศน์จากวิทยุที่ฉันเปิดไว้ เขาก็หยุดยืนนิ่งเหมือนโดนมนต์สะกดอยู่นานมาก ก่อนจะค่อยๆเดินสำรวจไปรอบๆวิทยุ ราวกับจะค้นหาว่าเสียงนั้นมาจากไหน ตอนแรกฉันเข้าใจว่าคงเป็นเหตุบังเอิญ จึงทดลองเปิดเพลงช้าๆแทน เพราะเสียงประเภทที่ดังสม่ำเสมอเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าเสียงเพลงไม่สามารถทำให้เจ้านกน้อยอยู่นิ่งได้นานเช่นนั้น ฉันลองทดสอบอีกครั้งก็ยังได้ผลเหมือนเดิม ต่อมาไม่นานพวกเราก็ต้องอึ้งและทึ่งกับพฤติกรรมของฟ้าใสอีกครั้ง เมื่อลูกสาวของฉันนำลูกนกมาเลี้ยงเพื่อให้เป็นเพื่อนเขาอีกตัว เพราะฟ้าใสได้แสดงออกถึงสัญชาตญาณของการเป็นพ่อที่ดี จนมนุษย์บางคนยังต้องอาย นั่นคือทันทีที่เห็นลูกนก เขาก็บินถลาไปหาอย่างรวดเร็ว จนพวกเราตกใจ นึกว่าเขาจะทำร้ายด้วยความอิจฉา แต่ที่ไหนได้ ฟ้าใสกลับส่ายคอยึกยักไปมา เหมือนนางเอกหนังแขก ก่อนจะขย้อนอาหารในคอออกมาป้อนลูกนก นับจากวันนั้นเขาจะรีบตื่นขึ้นมา กินอาหารแต่เช้า แล้วก็ลงมือป้อนลูกนกทันที และทุกมื้อเขาจะพยายามกินมากขึ้น เพื่อให้ลูกนกได้อาหารเพียงพอ เขาดูแลเจ้าตัวน้อยด้วยความรักใคร่ ราวกับเป็นลูกในอกของเขา มันทำให้ฉันนึกอดนึกถึงคนเป็นพ่อบางคนไม่ได้ที่นอกจากจะไม่เลี้ยงดูแล้วยังทำร้ายลูกในไส้อย่างทารุณทั้งที่มีหัวใจก้อนใหญ่อยู่ในทรวงอกเทียบกันไม่ได้เลยกับหัวใจดวงน้อยนิดของฟ้าใสที่เต็มไปด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ซึ่งพร้อมจะมอบให้ทุกคนนับตั้งแต่คนที่เลี้ยงดูเขาจนถึงนกตัวน้อยที่ไม่ได้มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเลยยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นผู้ให้ที่น่ายกย่องเพราะแม้กระทั่งอาหารที่ล่วงล้ำเข้าไปในลำคอแล้วฟ้าใส ยังไม่ลังเลที่จะเสียสละให้แก่ผู้ที่อ่อนแอกว่า ทว่าจะเป็นเพราะความพิเศษเหนือนกธรรมดาของฟ้าใสหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะจู่ๆเขาก็จากพวกเราไปอย่างกระทันหันในเช้าวันหนึ่ง เมื่อฉันตื่นขึ้นมาพบว่าเขานอนอยู่บนพื้นกรงฉันรีบหาทางช่วยชีวิตเขาอย่างสุดความสามารถแต่ฟ้าใสก็สิ้นลมไปเพียงไม่ถึงห้านาทีหลังจากนั้น พวกเราเสียใจและแปลกใจมากเนื่องจากก่อนเกิดเหตุเจ้านกน้อยไม่ได้มีอาการป่วยใดๆทั้งสิ้นจำได้ว่าเย็นวันนั้นเขายังช่วยสามีฉันวาดรูปและคอยดึงตะข่ายที่นำมาคลุมพื้นที่หลังบ้านเพื่อทำเป็นสวนนกด้วยซ้ำสามีฉันจึงนำศพไปพิสูจน์สาเหตุแต่แพทย์ไม่สามารถระบุได้เพราะไม่พบสิ่งผิดปกติเช่นเชื้อโรคสารพิษหรืออะไรที่บ่งบอกว่าร่างกายได้รับอุบัติเหตุเลย เพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันหายสงสัยและคลายความทุกข์ได้คือคำอธิบายทางพุทธศาสนาในเรื่องของจิตสุดท้ายซึ่งทำให้ฉันเชื่อว่าชาติก่อนฟ้าใส คงเคยเป็นคนและต้องเป็นคนที่ดีด้วยแต่ก่อนตายจิตสุดท้ายอาจนึกถึงสิ่งที่ไม่เป็นกุศลจึงทำให้ต้องมาเกิดเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนั่นคือคำตอบที่ว่าทำไมเขาจึงเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วราวกับมันฝังอยู่ในสัญชาตญาณชอบฟังธรรมะราวกับเคยได้ยินมาก่อนรู้จักความรักและการเสียสละอันยิ่งใหญ่ไม่ต่างจากมนุษย์ ส่วนการที่เขาจากไปอย่างกระทันหันเช่นนั้นก็คงเป็นเพราะกรรมดีของเขาได้ตามมาทันทำให้เขาหมดอายุขัยลงในทันทีและต้องจากไปเพื่อการเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่า คนบางคนมีชีวิตเกือบร้อยปีโดยไม่ได้ทิ้งผลงานหรือความรู้สึกที่ดีไว้ให้ใครและตายไปอย่างไร้คนจดจำแต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าสัตว์ตัวเล็กกระจิตริดที่มีชีวิตอยู่เพียงห้าเดือนอย่างฟ้าใส จะสามารถทิ้งความทรงจำอันมีค่าไว้ให้พวกเราได้มากมายขนาดนี้และจากไปพร้อมกับหัวใจรักของทุกคน